อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้อ่าช่างมันละกันเดี๋ยวค่อยแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ที่แต่งตัวโป๊แบบนี้เนี่ยคือไม่ได้จะมาพีกรายในโบสถ์แต่อย่างใดนะครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอเกมนึงนะครับเกมนี้เป็นเกมของโปรเจกต์ของเพื่อนผมนะครับ มันจะเป็นวิชาเคมีเนาะเออ คือครูเนี่ยจะให้ออกแบบเกมที่แบบว่าเราแบบจะเล่นกับเพื่อนในห้องอะไรแบบเนี้ยโดยแบ่งเป็นกลุ่มนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเวอร์เพื่อนก็คือให้ทำเขาทำเกม Roblox เลย โอเคครับทุกคนมาเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับปะ เกมนี้เป็นเกมแนวให้ความรู้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรของม ห้า เนาะใครที่อยู่ม ห้า เนี่ยก็ มาเล่นกันได้นะครับนี่คือบรรยากาศที่เพื่อนผมสร้างเนาะก็จะเป็นหมู่บ้านรายล้อมไปด้วยเทือกเขาหรือเปล่าหมู่บ้านแบบตามเขาอะไรเนี้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย Homeless Man สวัสดีครับเราสามารถที่จะกด E เพื่อทำการคุยกับเขาได้เนาะ Homeless Man ขอคุยด้วยหน่อยสินี่ไอ้หนุ่มเองเคยได้ยินเกี่ยวกับศิลานักปราชญ์หรือเปล่าล่ะ
ไม่เคยได้ยินครับ คืออะไรเหรอ
เอ่ออ้าวไปต่อสิ ไปต่อดิอ๋อกด E นะกด E กด E ก็ไปต่อแกเองก็เป็นนักแร่ นักเล่นแร่แปรธาตุฝึกหัดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ เอ๊ะ รู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อไม่คิดว่าเองจะตามหามันบ้างเหรอ อันนี้เพื่อนผิดหรือเปล่าเนี่ยบางมันบางเหรอ มันน่าจะเป็นบ้างเหรอศิลานักปราชญ์น่ะ คือเหมือนกับว่าอะไรเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่เหล่านักแร่เล่นแปรธาตุตามหาเลยนะหากใครได้ครอบครองจะกลายเป็นนักแร่แปรธาตุในตำนานที่มีที่หนึ่งพันปีจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นแต่เด็กอย่างแกเดี๋ยวคงไปไม่ได้หรอกที่จะเป็นนักแปรธาตุในตำนานอ่ะ
เอ้าทำไมดูถูกอย่างนี้ล่ะ
ก็คือเหมือนเกมเนี่ยเขาสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอะไรสักอย่างเนาะซึ่งโอเค เราจะต้องไปทำตามหาอะไรมันสักอย่างก็แหละเพื่อเป็นนักแร่แปรธาตุในตำนานโอเคมา จากที่เดินดูนะครับทุกคนบ้านหลังนี้มีคนอยู่เนาะ เขาชื่อว่าชาว คุณชาวครับขอเข้าไปดูในบ้านหน่อย
ขอโทษที่เสียมารยาทนะ แต่ว่าอยากดูบ้านคุณมากเลยครับโอ้โหบ้านคุณสวยมากเลยอ่ะอุ้ยนี่คุณจะตีป้อมหรือว่าอะไรเนี่ยมีแผนที่ยุทธศาสตร์อะไรก็ไม่รู้ด้วย นี่เป็นบ้านของคุณชาวเหรอเนี่ย โหบ้านคุณชาว
โหมีโต๊ะมีอะไรด้วยโอเคเราสามารถที่จะไปคุยกับคุณชาวได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะโดดไม่ได้มันโดดแล้วมันติดหัว กด E นะครับ สวัสดีข้าคือชาวผู้คิดค้นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิโดยที่ให้ความดันคงที่
โอเคไปต่อกด E โอเคครับแล้วไงต่อ
นักเล่นแร่แปรธาตุฝึกหัดเอ๋ยเจ้าคิดจะเป็นนักแร่แปรธาตุในตำนานใช่หรือไม่ หนทางในการเป็นนักแร่แปรธาตุนั้นไม่ง่ายเลยก่อนอื่นเจ้าต้องเข้าใจพื้นฐานและธาตุและพลังงานก่อนความสัมพันธ์ของปริมาตรและอุณหภูมิเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เพื่อควบคุมการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของวัตถุได้
อ๋อ งั้นเหรอครับ
เจ้ารู้หรือไม่เมื่ออุณหภูมิของวัตถุเพิ่มขึ้นปริมาตรของมันจะขยายออกเพราะอนุภาคในวัตถุนั้นมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นใช้พื้นที่มากขึ้น โอเค
ผมรู้ครับ ผมรู้
ความสัมพันธ์ของเขานะทุกคน อุณหภูมิเพิ่มปริมาตรเพิ่มตาม มันเป็นการเพิ่มแบบแปรผันตรง ข้อนี้เรียกว่าการขยายตัวเนื่องจากความร้อนแต่ถ้าอุณหภูมิลดลงปริมาตรก็จะหดตัวด้วย อ๋อต้องไปว่าเรื่องนี้หลายๆคนน่าจะ get นะเพราะว่าน่าจะเห็นภาพออกเพราะว่าต้องไปว่าเด็กประถมก็มองออกอะเออ เจ้าสามารถใช้หลักการนี้ในการควบคุมธาตุต่างๆได้ที่เจ้าจะได้พบระหว่างการแปรธาตุสูตรของข้าที่เป็นคนคิดค้นขึ้นเองก็คือ วี หนึ่ง ส่วนด้วย ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วนด้วย ที สอง นี่ก็คือสูตรของเขานะครับทุกคนเราสามารถที่จะเอาพวกนี้เนี่ยไปแทนสมการได้เนาะ วี หนึ่ง คือปริมาตรเริ่มต้น ที หนึ่ง คืออุณหภูมิเริ่มต้นเหมือนกัน วี สอง นะครับคือปริมาตรที่แบบว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ที สอง ก็คืออุณหภูมิของแก๊สที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยก็คือตอนหลังไงแต่อุณหภูมิเนี่ยจำไว้ว่าต้องเป็นหน่วยเควินเนาะเควินทุกคนก็น่าจะรู้อยู่เพราะว่าเราเอา อุณหภูมิอะไปบวกกับสองเจ็ดสามถูกไหมเออ นี่ไงเขาย้ำด้วยอุณหภูมิที่ต้องใช้เนี่ยต้องเป็นหน่วยเควินเสมอนะ นี่อุ้ยอุ้ยเขามีการบอกไว้นะว่าว่าแบบเนี่ยถ้าจะแปลงองศาเป็นเควินเนี่ยคือต้องบวกสองเจ็ดสาม ถ้าเจ้าต้องการจะเป็นนักแร่แปรธาตุในตำนานน่ะเจ้าก็ลองเดินทางไปในป่าสิมีคนที่ข้าพอรู้จักอยู่เขาสามารถจะช่วยได้นะแต่ว่าก่อนไปข้าขอทดสอบความรู้ของเจ้าก่อนละกัน โอเค
ได้เลยครับผมไม่กลัวหรอกก็มาดิครับ
อ่า อุ๊ยโจทย์ข้อแรกนะครับทุกคนคำถามมีสองข้อเนาะ แก๊สในลูกโป่งมีปริมาตรสามลิตรที่อุณหภูมิสามร้อยเคลวิน ถ้านำลูกโป่งไปไว้ในที่เย็นที่มีอุณหภูมิสองร้อยห้าสิบเคลวินจงหาปริมาตรใหม่ของแก๊สในลูกโป่งเมื่อความดันคงที่ก็คือเขาให้เราหาเอ่อ วี สอง ทุกคนก็แทนเข้านี้ลงไปในสูตร ส่วนนี้จะเป็นวิธีคิดของอภัยนะครับโอเคอภัยได้คำตอบอะเนาะ ต่อไปครับข้อสอง ข้อสองเนี่ยสลับคำตอบของข้อสองนะครับอันนี้ก็คือวิธีคิดของอภัยนะครับซึ่ง รู้สึกว่าเพื่อนจะ เฉลยผิดไปหน่อยหรือเปล่ามันต้องเป็น สี่ร้อยห้าสิบเควินปะ อันนี้เพื่อนใส่ C ไปอ่ะซึ่งถ้ามองในอัตราส่วนจะไปว่า ก็ต้องเป็นสี่ร้อยห้าสิบนะเออแต่เพียงแต่ว่าเพื่อนอาจจะพิมพ์ผิดนะตรงนี้มันต้องเป็นเควินนั่นแหละเออ แล้วนี่มันตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
โอเคไม่รู้เนาะเป็นตัวอะไร
ถ้างั้นเราไปต่อดีกว่า
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย เกรุแซก
โอ้โหนี่คือชื่อเขาเหรอเนี่ย
ชื่อน่าเวทนามากชื่อเกรุแซกโอ้ย โย่เจ้าหนูโอเวอร์แดเจ้าจะไปไหนอย่างนั้นหรือ baby โอ้โหแม้แต่การ พูดจาของเขาเนี่ยยังดูแปลกประหลาดอีกด้วย
เออคือว่าผมจะผ่านไปทางนี้นะครับ
เอาสิข้าจะสอนวิชาสุดคีเข็ดให้นะข้าจะไปเจอคัมภีร์โบราณที่ใครไม่รู้ทำตัวเดี๋ยวกูยังอ่านไม่จบเลย ในนั้นดูเหมือนว่าจะมีเนื้อหาอะไรสักอย่างอยู่ด้วยข้าใช้การเดาความหมายเอานะ จนได้รู้ว่าแก๊สน่ะมีความดันกับอุณหภูมิที่แปรผันตรงกันมันมีปริมาตรคงที่ อ๋อ
โอ้โหให้สุดมาอีกแล้ว
ส่วนค่าคือ พี หนึ่ง ส่วนด้วย ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย ที สอง เมื่อ P คือความดันและ T คืออุณหภูมิ ข้าเรียกมันว่ากฎของเกรุแซก
โอ้โหกฎของเก แล้วไงล่ะครับคุณคุณจะช่วย
เออแล้วก็อีกอย่างนะอย่าลืมด้วยว่าอุณหภูมิที่ต้องใช้เนี่ยต้องเป็นหน่วยเควินนะแต่ก่อนจะไปข้าขอถามอะไรเจ้าก่อนสิ แล้วเดี๋ยวข้าจะระเบิดทางให้ถ้าเกิดว่าเจ้าตอบถูกหมด
โอ้แย่แล้ว ต้องตอบถูกให้หมดอ่ะเนี่ย
ภาชนะใบหนึ่งมีแก๊สมีเทน ซึ่งมีความดันอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม และมีอุณหภูมิที่ ยี่สิบหก องศา นี่ก็คืออุณหภูมิตอนแรกเนาะ ถ้าเขาเพิ่มอุณหภูมิเป็น สามสิบหก องศาเซลเซียสเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับภาชนะที่มีขนาดเท่าเดิม อ่า ข้อนี้มันไม่ได้เป็นเชิงคำนวณเนาะ มันมันเชิง concept ทุกคนเห็นป่ะว่า วี หนึ่ง กับ เอ้ยไม่ใช่ ที หนึ่ง กับ ที สอง อะ ที สอง มันจะมากกว่าใช่ไหมแสดงว่าเขาเพิ่มอุณหภูมิ อุณหภูมิเพิ่มแสดงว่าปริมาตรต้องเพิ่มตามครับ โอเคครับทุกคนนี่จะเป็นในส่วนของคำตอบของข้อ ข้อสองนะครับ ข้อสองของเกณฑ์เนาะโอเค ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็ถามเราไปได้เลย ไปอย่างไวเนาะ สำหรับข้อสามของไอ้เจ้าเกรุแสกนั้นถ้าใครไม่รู้ว่าเพื่อนเฉลยผิดหรือเปล่า เพราะว่ามันควรจะตอบห้าร้อยยี่สิบแต่เพื่อนไปเฉลยสองร้อยแปด สองร้อยแปดคือถ้าเกิดว่าตอบแล้วเขาจะเปิดทางให้แต่ว่าข้อนี้คือต้องถูกแล้วคือแต่ถ้าใครคิดคือมันได้ละห้าร้อยยี่สิบ เออ ถ้าอยากผ่านก็สองร้อยแปดไปแล้วกัน
สวัสดีครับ คุณคือใครเนี่ย
โรเบิร์ตบอย ไอ้หนูแกเองเหรอที่เกรุแซกส่งมาน่ะจะว่าไปไอ้นั่นน่ะเป็นคนประหลาด ก็หมายถึงเกรุแซกเนาะ แกต้องการจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุในตำนานใช่หรือไม่
ใช่แล้วครับผมเป็น
โอเค ถ้างั้นข้าก็จะขอเข้าสูตรเหมือนกับคนก่อนๆเลยละกัน สูตรของข้าก็คือ พี หนึ่ง คูณ วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง คูณด้วย วี สอง ส่วนคนนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยนะ คือคนอื่นเนี่ยจะเป็นเศษส่วนใช่ไหมแต่ของคนนี้เนี่ยจะเป็นการคูณ เออ จะเป็นการหาร แต่คนนี้ก็จะเป็นการคูณ ข้าขอเรียกมันว่ากฎของบอยละกัน เอาละทางข้างหน้าเนี่ยแกจะได้เจอกับผู้เล่นแปรธาตุที่เก่งที่สุดแล้วแหละ คนนั้นน่ะมีความรู้ระดับตำนานเลยนะ แกจงระวังตัวไว้ด้วยล่ะ แต่ก่อนที่เจ้าจะไปข้าขอทดสอบความรู้ของเจ้าก่อน ถ้าแก๊สมีปริมาตร ถ้าแก๊สมีปริมาตรเริ่มต้น สี่ ลิตร ที่ความดันสามบรรยากาศ หลังจากนั้นมีการบีบอัดของแก๊สจนมีปริมาตรลดลงเป็น สอง ลิตร ความดันใหม่จะเป็นเท่าใด เอ้ยคนนี้ง่ายนะ สี่คูณสามเป็นสิบสองใช่ไหม ฝั่งฝั่งซ้ายคือ สิบสอง แล้วก็ต้องทำฝั่งขวาให้มันเป็น สิบสอง ได้เหมือนกันโดยการคูณหกเข้าไปถูกไหมเพราะมีสองอยู่แล้ว ส่วนข้อนี้นะเอ่อ ทุกคนเอา แปด ไปคูณกับ สอง ใช่ไหม ฝั่งซ้ายจะเป็น สิบหก ฝั่งขวามี สิบสอง อยู่แล้ว เอา สิบสอง ไปคูณอะไรให้มันได้ สิบหก ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดสามสาม ถูกไหม เพราะว่า หนึ่งจุดสามสาม ก็เหมือนกับ สี่ ส่วนสาม อ่ะ สิบสอง ส่วนด้วย สาม เป็น สี่ จากนั้นคูณด้วย สี่ ทั้งหมดอีกทีนึงก็จะเป็น สิบหก อ่ะกฎของบอยจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อปริมาตรของแก๊สอยู่ในช่วงใด กฎของบอยใช่ไหม มันมีการพูดถึงด้านของ พี วี ก็จะเป็นความดันและปริมาตรเนาะ ซึ่งส่วนไหนที่เขาไม่ได้กล่าวในสูตรนี้เนี่ยแสดงว่ามันต้องทำให้เป็นคงที่ เขาไม่ได้กล่าวอะไร อุณหภูมิถูกไหม เพราะมันคือ พี วี ไง พี วี คือความดันและปริมาตร เพราะงั้นคือตอบอุณหภูมิครับ เจ้าทำได้ดีมากข้างหน้าแต่เป็นอะโวคาโดนะ
อะไรอะอะโวคาโดอะโวคาโดเหรอ มีอะโวคาโดด้วยเหรอครับ
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ นั่นมันใครน่ะ
อเมเดโออะโวคาโด
เฮ้ย เขามาทำตรงนี้เนี่ย เราลองมาคุยกับเขาดีกว่า เจ้ากล้าดียังไงที่มายืนต่อหน้าข้าข้าคืออะโวคาโด นักปราชญ์ผู้เข้าใจแก่นแท้ของจักรวาลผ่านกฎแห่งโมเลกุลและปริมาตรและข้ายังเป็นผู้ที่เข้าใจความใกล้ความเป็นนักแร่แปรธาตุในตำนานที่สุดเจ้าคิดหรอว่าความรู้เล็กน้อยที่เจ้าได้เรียนมาเนี่ยมันจะทำให้เจ้ามีค่ามากพอ ในจักรวาลอะไรที่สุดนี้สสารทุกชิ้นล้วนถูกควบคุมโดยความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนโมเลกุล แต่ข้าสงสัยว่าพร้อมหรือยังที่จะครอบครองพลังนี้พลังของศิลานักปราชญ์น่ะ
เฮ้ยผมอยากได้
ข้าสร้างกฎแห่งอะโวคาโดกฎที่ทำให้มนุษย์ธรรมดาเข้าถึงความลับของจักรวาล ปริมาตรความสัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนโมเลกุลสูงค่าคือ วี หนึ่ง แปรผันตรงกับจำนวนโมเลกุลสามารถคำนวณได้จาก วี หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วนด้วย เอ็น สอง
โอ้โหให้สูตรมาอีกแล้ว
แต่พลังนี้มีข้อแม้นะ หากเจ้าไม่เข้าใจความสมดุลเจ้าอาจถูกพลังอันยิ่งใหญ่นี้ทำลาย
หมายความว่าไงเนี่ย อืม
อนุภาคเคลื่อนไหวตามกฎของข้าถ้าเจ้าไม่สามารถควบคุมได้ โลกของเจ้าจะพังทลายเอาละเจ้าหนูเจ้าพร้อมหรือยังที่ท้าทายข้าจะไม่ปราณีนะเจ้ามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่จำไว้ว่าผู้ที่ครอบครองพลังนี้เนี่ยมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ต่อสู้ได้ทุกสิ่งที่เจ้าเรียนรู้มาหากเจ้ามีความกล้าถ้าเจ้าเอาชนะข้าได้ทางข้างหน้าจะเปิดออกเจ้าได้พบกับคนที่ข้ารู้จักเขาอาจช่วยเจ้าได้แต่ก่อนหน้านั้นข้าขอทดสอบเจ้าก่อนเสียแล้วกัน เฮ้ย เอ่อ หนึ่งโมลใช่ไหมเปลี่ยนแปลงเป็นสองโมลก็เอาสอง ยี่สิบสองจุดสี่ไปคูณสองครับก็จะเป็นสิบสี่ สิบสี่จุดแปด ถ้าแก๊สมีจำนวนโมลเท่ากันและปริมาตรเท่ากันแต่ต่างชนิดกันความดันและอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรเมื่อถูกเก็บในภาชนะเดียวกัน ข้อนี้ตอบอุณหภูมิและความดันเท่ากันเนาะ โอเค ตามกฎอะโวคาโดถ้าปริมาตรของแก๊สเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจำนวนโมเลกุลจะต้องเป็นเท่าใด ก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเหมือนกันตามที่เขาบอก อ่ะข้อสุดท้ายหลักการของอะโวคาโดโดยกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรของแก๊สและจำนวนโมเลกุลโดยให้เงื่อนไขว่าข้อใดต้องคงที่ ก็ความดันและอุณหภูมิไงเออข้อนี้ก็ถามซ้ำเนี่ย ตอบกอไก่เนาะ กอไก่เฮ้ย ในที่สุดคุณก็ได้ครอบครองศิลานักปราชญ์ อะไรเนี่ย มี cutscene ด้วย แต่คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าทั้งหมดนี่แลกด้วยอะไรกันล่ะ พลังที่เอ่อล้นขนาดนี้ไม่ได้มาด้วยปราศจากราคาที่ต้องจ่าย ราคาของคุณกำลังจะพังทลายร่างกายของคุณกำลังจะพังทลายพลังนี้เกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะรับไหว แสงแห่งพลังที่คุณถือครองอยู่กำลังทำลายตัวตนของคุณจากภายใน คุณได้ครอบครองทุกสิ่งแต่สิ่งที่คุณสูญเสีย คือตัวคุณเอง เฮ้ยคืออะไรอ่ะ บางทีนี่อาจจะเป็นชะตากรรมของผู้ที่กล้าแต่ต้องพลังอันยิ่งใหญ่เกินกว่าจะควบคุม จงเดินต่อไปในเส้นทางของคุณเลือกก่อนที่จะทุกสิ่งจะดับลง
เอ้า
You will kick from this experience. Thanks for playing. หวังว่าคุณจะชอบนะครับ
ไอ้ล่ะ
โอเคครับทุกคนนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่ทำให้รู้สึกว่าฉากจบคือ dark side มาก โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับ เอ้ยเดี๋ยวสิ map นี้นะครับชื่อว่า Alchemist Adventure นะครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่น อยากทดลองความรู้อะไรของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวว่าใครกำลังจะเรียนอยู่ชั้นม ห้าเนี่ยก็มาเล่นกันได้นะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ช่วยรอรับชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับเจอกันทุกคนไปละบ๊ายบาย
Crack it.